มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านใหม่ของศิลปิน นักร้องนักแสดงมากความสามารถ อารมณ์ดี อย่างคุณเป็กกี้ดรุณี หรือคุณเป็กกี้ศรีธัญญา ซึ่งคุณเป็กกี้นั้น เธอโด่งดังมาจากรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลง ในช่วงประชันเงาเสียง หญิงลีศรีจุมพล ใบเตยอาสยาม และจ๊ะอาสยาม ด้วยความสามารถที่หลากหลาย ทำให้เธอมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย ทั้งภาพยนตร์ ละคร งานพิธีกร เป็นอีกคนที่ทำงานหนักเอามากๆ จนเธอสามารถมีบ้านหลังงามเป็นของตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งบ้านหลังปัจจุบันของเธอนั้นก็ซื้อมาด้วยเงินสดอีกด้วย ส่วนในตอนนี้บ้านหลังที่2ก็กำลังจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ หลังจากที่ได้ลงเสาเข็มไปเมื่อต้นปีที่แล้ว เป็นบ้านหลังใหญ่โตกว่าเดิม และบ้านหลังนี้ก็ซื้อด้วยเงินสดอีกเช่นเคย ซึ่งคุณเป็กกี้ได้ลงภาพบ้านหรูหลังใหญ่โตสุดอลังการนี้ผ่านทางอินสตาแกรม เป็กกี้_ศรีธัญญา และมีข้อความว่า มายืนมองความก้าวหน้าในการสร้าง #ภูมิใจนะคะ #อยากให้เสร็จเร็วๆ และแน่นอนว่ามีแฟนคลับเข้าไปกดหัวใจ คอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลาม เช่น บ้านสวยมาก ภูมิใจในตัวคุณเป็กกี้นะคะ เป็นบ้านหรูหลังงามของคนดัง ทั้งสวยรวยเก่ง ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ